กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หน้าเว็บไซต์ของ OHO38 นะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปที่เกมสล็อตแล้วกันเนาะค่ายที่จะเล่นเราจะเลือกเป็นสเปคเกมมิ่งนะครับคุณผู้ชมวันนี้นะครับมันมีเกมใหม่มาเนาะหลายเกมอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับสเปคเกมมิ่งเนาะเดี๋ยวผมจะเลือกเป็นเกมนี้ก่อนละกันนะ มาลุยกันครับผมเกมนี้มีชื่อเกมว่า Wild Wet Win นะครับคุณผู้ชมอ่านถูกหรือเปล่านะไม่รู้ขออภัยด้วยละกันนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูรายจ่ายก่อนแล้วกันนะรายจ่ายนะครับก็มีสัญลักษณ์ Y นะครับ scatter เป็นรูปช้างเนาะคุณผู้ชมแล้วก็ลำดับตัวแพงไล่ไปตามนี้นะครับ เกมนี้มันจะมี feature นะครับถ้าเกิดได้รายจ่ายนะครับตัว random นะคุณผู้ชมมันจะกลายเป็น Y ให้เราเนาะ ตัวคูณสะสมนี้เดี๋ยวต้องไปดูในโบนัสเกมนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยละกัน scatter ใช้4ตัวขึ้นไปเนาะเอ้ยซื้อ free spin ได้ด้วยนะครับซื้อ free spin ได้นะครับ bet เริ่มต้นนะครับเดี๋ยวดูให้นะ bet เริ่มต้นนะครับอยู่ที่4บาทเนาะถ้าซื้อก็คง400นะครับ ถ้าซื้อน่าจะ415หมุนฟรีเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยวันนี้เครดิตผมเติมมาแค่600กว่านะ เดี๋ยวตั้ง bet ไว้ประมาณสัก12แล้วกันนะครับไป1 combo แรกนะครับ2 combo ตัวคูณสะสมข้างนอกไม่มีให้อันนี้ได้ Y ละโอ้โหเต็มๆว่ะเฮ้ย ขึ้นมา98นะครับ ยังเข้าดีอยู่ ไหลยาวดีจัง ถ้าเกิดได้พวงมาลัยเมื่อกี้แล้วแถวแรกเนี่ยคงแบบได้อีกเยอะนะครับ โอเค scatter มา1ตัวนะครับได้ตัว K ต่อ ขันนะครับเรียกเป็นเนี่ยพวงมาลัยแถวแรกไม่ออกนะ พอๆกับรอบที่แล้วเลยนะ โอเคแว่นตานะครับแว่นกันน้ำนะครับ เดี๋ยวนี้ Spec Gaming นี่ทำออกมาคล้ายๆกับ PG เยอะนะพวกหน้าจออะไรพวกนี้นะคุณผู้ชม เป็นแนวตั้งหมดเลยนะครับ แต่ก็เหมาะสำหรับพวกโทรศัพท์นะ ถ้าเกิดแนวตั้งแบบนี้โทรศัพท์มันจะ ตรงเป๊ะพอดีนะครับ โอเคเปลี่ยนไปเป็นตัว C นะครับ scatter 1ตัว ก็ค่อยๆลุ้นกันไปนะครับคุณผู้ชมตอนนี้นะจะจบแบบไหนนะครับวันนี้สูตรบาคาร่ากับสล็อตเข้ามาสอบถามกันที่ใต้คลิปนะครับคุณผู้ชมฝากไว้ด้วยแล้วกันเนาะสนใจเข้ามาสอบถามกันดูนะสเปคเกมมิ่งก็มีนะครับสำหรับสูตรสล็อตกับบาคาร่านะครับคุณผู้ชมสนใจเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกัน อ่ะตอนนี้รายจ่ายออกเรื่อยๆนะครับ เลข10แถว3ได้แว่นกันน้ำไปนะครับ ถ้าไม่ซื้อ free spin ก็ปั่นเอาเนาะคุณผู้ชมปั่นเอาก็มีสิทธิ์แตกนะครับเกมนี้ ไม่จำเป็นต้องซื้อนะบางทีซื้อไม่แตกก็มีนะครับคุณผู้ชม โอเคกดไปครับผมอันนี้เป็น Y นะ ถ้าอยากจะเห็น feature เดี๋ยวผมจะลองซื้อให้ดูแล้วกันนะครับ รอให้มันแบบเหลือสักน้อยๆก่อนนะ วันนี้เครดิตมาไม่เยอะก็คิดว่าเป็นคลิปรีวิวสั้นๆเนาะคุณผู้ชม สำหรับเกมนี้นะครับ เพิ่งเปิดตัวมาใหม่ เปลี่ยนเป็น Y ไปแล้วนะ มีเลข10 มีแว่นกันน้ำนะครับ พวงมาลัยไม่ออกแถวแรก กดไปครับผม เหลือสัก 400 เดี๋ยวผมจะซื้อให้ดูแล้วกันนะครับ เพราะว่าเบ็ดขั้นต่ำอยู่ที่4 บาทนะครับ เกมนี้ ถ้าเหลือสัก 400 เดี๋ยวจะซื้อเลยนะครับ โอ้ แล้วแว่นตาได้ปืนดำน้ำ เอ้ย ปืนยิงน้ำต่อนะครับ เปลี่ยนเป็น Y ต่อนะครับ โอเค พวงมาลัยลงนะครับ ก็ขึ้นมาเยอะอยู่นะ ประมาณ 80-90 นะครับ คุณผู้ชม คอมโบแต่ละครั้งนะครับ ถึงจะไม่มีตัวคูณให้ก็เถอะ ตัวคูณผมว่าน่าจะอยู่ในโบนัสเกมนะ เกมนี้นะครับ เป็นตัว K นะครับ ได้ J ไป กดไป scatter มา 2 ตัวนะครับ ตอนนี้ยังมาไม่ครบนะครับ มา 2 ตัวอยู่ดีนะครับ 10 ลงเปลี่ยนเป็น Y เนาะ โอ้ย เต็มจอ 280 กว่าเข้า free game แล้วนะครับ คุณผู้ชมใช่ไหมเอ่ย ถ้าผมมองไม่ผิดนะ เมื่อกี้นี้นะครับ เข้า free game จริงๆด้วย คุณผู้ชม 15 free game ไม่ต้องซื้อ free spin เปิดนี้ถ้าซื้อ 10 ซื้อ 1.2K นะ หรือว่า 1,200 นะครับ คุณผู้ชม ถ้าเกิดจะซื้อนะ มีตัวคูณให้นะครับ โบนัสเกม มีคูณสะสมตาม combo นะ โอเค เอาว่าวไป2เปิดเลย 3เปิดว่าวไปนะครับ ได้วายช่วยชีวิต ลงมา โอ้ย ออกดีๆหน่อยสิ ออกดีๆหน่อย ฮัลโหล เพื่อน ออกไม่ดีเลยนะ โบนัสเกมนะครับ เหลือ4เปิดเองนะครับ มีความรู้สึกว่าข้างนอกโบนัสเกมที่เข้าดีกว่านะ คุณผู้ชม ข้างนอกโบนัสเกมเข้าดีกว่านะครับ ขอตัว J โอ้ สุดท้ายละ ได้ตัว J นะครับ เลข10มา แว่นกันน้ำนะครับ เลข10มาแถว3 โอ้ จบแล้วนะคุณผู้ชม เบ็ดที่12นะ ถ้าซื้อ 1,200 ขาดทุนนะครับ คุณผู้ชม จบมา 400 กว่าเองนะครับ วันนี้กำไรขึ้นมา 500 นะครับ คุณผู้ชม ก็ประมาณนี้นะ เกมนี้นะ คุณผู้ชม เดี๋ยวผมลองซื้อให้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะ เบ็ดขั้นต่ำนะครับ ต่ำสุดเบ็ดอยู่ที่ 4 บาทเนาะ ถ้าซื้อ 4K เอ้ย 400 นะครับ มาลุยกันนะ ผมลองซื้อดู ซื้อไปที่ 400 นะครับ มันซื้อ free spin ได้นะครับ เกมนี้ มาลองดูซิ 15 หมุนฟรีนะครับ ซื้อ 400 นะครับ มาลุยเลย เมื่อกี้อ่านยังแบบมันฟรีไปเยอะนะครับคุณผู้ชมก็อาจจะเห็นแบบยังไม่เต็มที่เนาะ คูณ3คูณ4ขึ้นมานะครับ โอเค ไวอยู่นะเนี่ยในฟรีเกมนะครับ ได้ตัว A เนาะ ได้ K ได้แว่นนะครับสุ่มมาเป็นกระแป่งน้ำ คูณ7โอเค ได้ K นะครับ ได้แว่นตานะครับ J ไม่ลงนะ ถ้า J ลงแล้วแจ๋วเลย กระแป่งน้ำนะครับ เลข10คูณ11ขึ้นมา โอเคเลข2เปิดได้ตัว K นะครับ สวยงาม สวยงามครับผม คอมโบดีนะรอบนี้ดีกว่ารอบที่แล้วนะ big win เลยนะครับ126 คอมโบดีกว่ารอบที่แล้วนะครับ สวยงาม สุดท้ายแล้วนะครับจบแล้ว ซื้อไป400นะคุณผู้ชมจบมาที่251นะครับก็ยังขาดทุนอยู่ดีเนาะ โอเคก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับเป็นเกมของค่าย Spec Gaming นะเกมนี้สนใจแอดไลน์ ID ได้ที่มุมด้านขวาบนหรือไม่ก็คลิกลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ